ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตการเพาะเมล็ดนะคะ ที่บีเพาะไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ผ่านมาประมาณ 7-8 วันนะคะ น้องก็งอกออกมาแล้วนะคะ 4 เมล็ด บีเพาะไปประมาณ 50 เมล็ดนะคะ ก็ LB ใช้เวลางอกนานนะคะ บางทีก็เป็นเดือนก็มีเนาะ ระหว่างนี้นะคะเพื่อนๆนะคะส่องได้นะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปแกะถุงเขานะคะ เพราะว่าเขาจะได้อุณหภูมิคงที่นะคะ ภายในถุงแล้วก็น้ำที่เราใส่ไว้ก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็จะใช้ระบบหมุนเวียนภายในถุงเรื่อยๆไปนะคะ จนกว่าเขาจะโตเนาะ สำหรับใครนะคะที่สอบถามว่าวางไว้ที่ไหนวางไว้อย่างไรนะคะ นี่เลยค่ะบีวางไว้ที่ ใต้ชั้นวางแคคตัสนะคะ ซึ่งจะอยู่รวมกับเพื่อนๆของเขาเนาะ บีวางไว้ประมาณนี้นะคะ อยู่ในโรงเรือนนะคะ ใต้โต๊ะวางแคคตัสนะคะ ที่พรางแสงด้วยสแลน 50% นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ